เช้านี้นะครับเรามาเก็บนะครับเก็บต้นพันธุ์กระจับเขาควายเหมือนเดิมนะครับ ที่เห็นเยอะๆแบบนี้นะครับ เราเตรียมมาให้นะครับ หลายออเดอร์เลยนะครับออเดอร์แรกนะครับ40 ต้นนะครับ40 ต้นส่งจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็กองที่2นะครับ40 ต้นเหมือนกันเลย ส่งจังหวัดนครราชสีมานะครับออเดอร์ที่3นะครับ ส่งจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับ40 ต้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ออเดอร์ต่อไปนะครับ20 ต้นส่งกรุงเทพนะครับ20 ต้นส่งพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ 20 ต้นส่งจังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็ออเดอร์สุดท้ายนะครับ เยอะหน่อยนะครับ60 ต้น 60 ต้นก็คือ นี่นะครับนี่2 4 6นะครับมัดละ20นะครับส่งจังหวัดสระแก้วนะครับ60 ต้นเลยนะครับออเดอร์รวมทั้งหมดวันนี้นะครับ240 ต้นนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม อันนี้คือเราจะแถมนะครับ แถมไปให้ แถมแล้วก็ขาคะไปให้นะครับขาคะไปให้ ไปถึงก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ เอาไปปลูกได้เลย มาดูต้นพันธุ์กันนะครับ อันนี้คือต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับ กระจับเขาควาย ส่วนฝักกระจับนะครับ ถ้าโตเต็มที่จะมีรูปร่างคล้ายๆเขาควายนะครับ แข็งๆ สามารถเอาไปต้มกินได้นะครับ หรือว่าจะกินแบบดิบๆก็ได้นะครับ ในส่วนของรากฝอยต้นกระจับนะครับ จะมีความ คล้ายๆกับสาหร่ายเนาะ คล้ายๆกับสาหร่ายนะครับ ฟูๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถเอาไปเลี้ยงเป็นอาหารให้ปลานิลปลาตะเพียนได้นะครับ ปลากินพืชนะครับ ชอบกินรากกระจับนะครับ ก็จะเป็นการลดต้นทุนได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของต้นกระจับนะครับ มันขยายพันธุ์ไวนะครับ ขยายพันธุ์ไวมากๆ แล้วมันขยายพันธุ์โดยวิธีไหนนะครับ ขยายพันธุ์โดยวิธีแตกต้นอ่อนนะครับ หรือว่าที่ใครเรียกว่าไหลเนี่ย ออกจากบริเวณลำต้นแถวๆนี้นะครับ แต่แขนงได้เยอะมาก แล้วก็อันนี้นะครับคือ ฝักกระจับนะครับนี่ มันเป็นดอกแล้วนะครับ แล้วก็ติดฝักแล้วนะครับ สักพักจะกลายเป็นฝักกระจับให้เราได้กินกันนะครับ ส่วนใบนะครับ เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยนะครับ เอามือจับได้นิ่มๆนะครับ ตรงกลางนี่ถ้าสังเกตดีๆจะมีสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้มผสมอยู่ นี่คือเอกลักษณ์ของต้นกระจับนะครับ สวยๆทุกออเดอร์นะครับ สั่งเข้ามาได้นะครับ เราสามารถจัดส่งได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกระจับแก้วเราก็มีนะครับ กระจับแก้วเป็นพืชโชว์ใบโชว์ดอกนะครับ สวยงามเห็นปะ